ทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราว และทุกความทรงจำก็ล้วนมีคุณค่าในใจเราเสมอ
ตลอดเส้นทาง 30 กว่าปีที่ผ่านมา ผู้เกษียณทั้ง 16 ท่าน ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความตั้งใจ ความเสียสละ และรอยยิ้มให้กับทุกคนรอบข้าง
วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เพื่อย้อนมองเส้นทางเหล่านั้นอีกครั้ง และเพื่อร่วมกันส่งต่อความรักความคิดถึง และคำอวยพร แด่ผู้ที่กำลังก้าวสู่บทใหม่ของชีวิต
ยินดีต้อนรับเหล่าผู้เกษียณทั้ง 16 ท่านค่ะ
คุณอรรถวุฒิกดี ตำแหน่งนายช่างเทคนิคระดับ 5 ผลงานที่ดีสร้างความภาคภูมิใจ แต่ความดีงามที่ทำไว้จะสร้างความทรงจำ
คุณธนพร คลายรัศมี ตำแหน่งนายช่างเทคนิคระดับ 6 ขอบคุณทุกโอกาส ทุกมิตรภาพ และทุกความทรงจำที่งดงาม ตลอดเส้นทางนี้
คุณสุพนันท์นินเจียรนัย ตำแหน่งพนักงานบริหารงานทั่วไประดับ 6 การบริหารงานไม่ใช่แค่จัดการงาน แต่คือการดูแลคนให้ทำงานด้วยความสุข
คุณสุวณี สำเภาทิพย์ ตำแหน่งนักปฏิบัติการบริหารงานทั่วไประดับ 6 สิ่งที่ฉันอยากฝากไว้คือความซื่อสัตย์ในการทำงาน จะทำให้ทุกอย่างยั่งยืน
คุณพจมานอ่วมเจริญ ตำแหน่ง นักบริหารงานทั่วไป 7 อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะนั่นคือบทเรียนที่ดีที่สุด
คุณสรัญญาสุดใจดี ตำแหน่งนักบริหารงานขาย7 ความสุขของฉันคือการได้ทำงานที่มีคุณค่า และเห็นผลงานของเราสร้างประโยชน์จริง
คุณสุภรัตน์เหลืองภากร ตำแหน่งวิศวกรระดับ 7 สิ่งที่ผมอยากบอกคนรุ่นใหม่คืออย่าหยุดเรียนรู้ เพราะเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน
คุณช่อทิพย์สายสาหร่าย ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการโทรคมนาคมระดับ 7 ความสำเร็จขององค์กรไม่ใช่ผลงานของใครคนเดียว แต่เกิดจากทุกคนร่วมมือกัน
คุณชลิตพงษ์สวงแก้ว ตำแหน่งนายช่างเทคนิคระดับ 7 30 ปีแห่งความรับผิดชอบ สืบสานด้วยหัวใจของความเป็นครู
คุณสุนีแพรบรรยง ตำแหน่งนักบริหารงานพาณิชย์ระดับ 7 ฉันภูมิใจที่ได้ส่งไม้ต่อให้คนรุ่นใหม่ เดินต่อไปอย่างมั่นใจ
คุณวนิดาทูบหอม ตำแหน่งนักบริหารงานขาย8 การทำงานกับ NT ไม่ใช่แค่งาน แต่คือครอบครัวที่ฉันจะไม่มีวันลืม
คุณวัชรพันธ์ จิรนิรติสัย ตำแหน่ง นักบริหารงานทั่วไป 8. อย่าบริหารด้วยอำนาจ แต่บริหารด้วยความไว้วางใจ
คุณเพ็ญพรสอนประหยัด ตำแหน่งนักบริหารงานทั่วไประดับ 8 สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือหัวใจในการทำงานด้วยความรักและความจริงใจ
คุณประเสริฐ ทวีเปล่ง ตำแหน่งวิศวกรระดับ 9 ผมเริ่มงานตั้งแต่ยุคที่ยังใช้แฟกซ์เป็นหลัก วันนี้เห็นทุกอย่างเปลี่ยนเป็นดิจิทัล ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง
คุณรุ่งทิวาสันติกุล ตำแหน่งบริหาร ผู้จัดการส่วนสนับสนุนและบริการสายงาน ตำแหน่งผู้จัดการส่วนระดับ 8 บทบาทของผู้นำไม่ใช่การยืนอยู่ข้างหน้าเพียงลำพัง แต่คือการสร้างคนที่จะเดินต่อไปในวันพรุ่งนี้
คุณนันทพงศ์ลักษณะเจริญศิลป์ ตำแหน่งบริหาร ผู้จัดการส่วนส่วนขายและบริการลูกค้ากรุงธนเหนือ 3 ตำแหน่งผู้จัดการส่วนระดับ 10 ผมรักองค์กรแห่งนี้และภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน หวังว่าน้องๆ จะสืบต่อความตั้งใจนี้ไป เพื่อให้องค์กรของเราก้าวหน้าและมั่นคงต่อไป
คุณอดิศรบุญธรรม ตำแหน่งบริหาร ผู้จัดการส่วนส่วนปฏิบัติการระบบตอนนอก กรุงธนและนนทบุรี ตำแหน่งผู้จัดการส่วนระดับ 10 ตลอดเวลาที่ผมทำงาน สิ่งที่ย้ำเตือนผมเสมอคือ ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้กลัว ทุกอุปสรรคที่เราเผชิญ ต่างเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแกร่งขึ้น
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรา
ในค่ำคืนนี้พวกเรายังมีอีกหนึ่งท่านสำคัญ ท่านเป็นบุคคลที่เปี่ยมด้วยความเสียสละ และอุทิศตนให้แก่องค์กร ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ไม่เพียงทำหน้าที่ในฐานะผู้บริหาร แต่ยังเป็นผู้นำ ผู้คอยชี้แนะ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกน้องและเพื่อนร่วมงานทุกคน วันนี้พวกเราขอเชิญทุกท่านร่วมปรบมือเพื่อต้อนรับ
คุณสมยศ ธนพิรุณธร ตำแหน่งบริหาร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานขายและปฏิบัติการลูกค้า1ตำแหน่ง รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ 12 มิตรภาพคือของขวัญที่เราเก็บไว้ตลอดไป
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it
And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be.
Let it be, let it be, let it be, oh, let it be.
There will be an answer,
let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be.
I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Oh, let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
Oh, yeah, yeah.
Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
การทำงานอาจสิ้นสุดลงที่วันนี้ แต่ความผูกพัน ความทรงจำ และรอยยิ้ม จะไม่เคยสิ้นสุด